สวัสดีที่ซูริกนะคะ วันนี้เรามาเยือนทริปที่สองนะคะที่เมืองซูริก เมืองใหญ่แล้วก็ international นะคะ เมืองนี้มีนักท่องเที่ยวมากมายนะคะ หลายชนชาติ เราต้องมาลงเครื่องที่สนามบินซูริก วันนี้เราก็ขับรถมาเยี่ยมเยียนนะคะ ทะเลสาบซูริก ซึ่งถือว่าเป็นทะเลสาบที่มีขนาดยาวและก็ใหญ่เช่นกันนะคะ ก็เป็นเมืองที่ ค่อนข้างที่จะมีความอินเตอร์นะคะ โมเดิร์นแล้วก็ผสมผสานกับเมืองเก่านะคะ แล้วก็สถาปัตยกรรมของอาคารบ้านเรือนของยุโรปสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็เราก็มาชมอาหารนะคะ มาชิมอาหารริมทะเลสาบอยู่ในสวนสาธารณะนะคะ ที่นี่บรรยากาศร่มรื่นแล้วก็ ลมพัดนะคะโชยพร้อมกับท่าเรือนะคะ ด้านหน้าที่เราเห็น สามารถเดินเล่นแล้วก็ชม สินค้ารวมถึง บ้านเมืองแล้วก็แฟชั่นนะคะที่วางจำหน่าย ราคาก็ถือว่าซูริกราคาค่อนข้างแพงนะคะสำหรับอาหารแล้วก็ ของใช้หรือว่า สินค้าต่างๆนะคะในเมือง แต่ก็เดินเล่นแล้วก็ชมน้องเป็ดนะคะน่ารักริมทะเลสาบ